เรามักจะได้ยินหลายคนบ่นค่ะว่าเวลามันน้อยอะทำอะไรไม่เคยทันเลยอะ คุณเป็นคนหนึ่งที่เคยบ่นแบบนี้หรือเปล่าคะ วันนี้อะค่ะ จะมี 9 เทคนิควิธีดีๆค่ะ ที่จะมาช่วยพวกเราทุกคนค่ะในการจัดการเวลาแล้วก็จัดระเบียบ ชีวิตของเราด้วยค่ะ ลองมาฟังดูกันค่ะ เผื่อว่าหลายๆวิธีพวกคุณอาจจะเอาไปใช้กันได้นะคะ วิธีแรกค่ะทุกคน ให้เราอะค่ะตั้งใจเลยอะค่ะว่าจะต้องตื่นให้เช้ามากขึ้น ถ้าคุณเคยนอนเที่ยงคืน คุณอาจจะลดมาเหลือสัก5ทุ่มอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ตื่นให้เช้าขึ้นจาก6โมงเป็นตีห้า แล้วก็มาจัดประสิทธิภาพยามเช้า ขอให้รู้ค่ะว่าจริงๆแล้วอะค่ะ คนสำเร็จทุกคนค่ะ กิจกรรมยามเช้าอะค่ะ ทุกๆวันที่ตื่นมามันมีความสำคัญมากๆค่ะ ถ้าใครไม่มีกิจวัตรยามเช้าแบบนี้ อยากให้ลองดูค่ะ อย่างแรกเลยค่ะ เมื่อคุณตื่นขึ้นมาในยามเช้าค่ะ อยากให้ทุกคนค่ะ ตั้งสติอยู่กับลมหายใจตัวเอง นั่นก็คือการนั่งสมาธิค่ะ อาจจะนั่งสั้นๆแค่5นาทีก่อนได้นะคะ แล้วก็อาจจะเพิ่มเป็น7นาทีแล้วก็10นาที ก็ไม่ต้องเกิน10นาทีค่ะ ถ้าเป็นช่วงเช้าของวันทำงาน เสร็จแล้วหลังจากนั้นค่ะ กิจวัตรยามเช้าที่สำคัญจริงๆที่จะทำให้ชีวิตคุณสำเร็จก็คือเรื่องของการอ่านหนังสือค่ะ หนังสืออะไรก็ได้ค่ะที่คุณชอบ นะคะ อาจจะอ่านเริ่มต้นอาจจะวันละ5หน้า หรือ10หน้า ก็จะใช้เวลาไม่เกิน5นาทีหรือ7นาทีอะค่ะ 2อย่างนี้ค่ะเป็นกิจวัตรยามเช้าที่ทุกคนควรเริ่มต้นวัน นี่คือข้อแรกค่ะ ก่อนจะเริ่มข้อที่2ค่ะทุกคน เมื่อเราได้ให้อาหารใจ อาหารสมองยามเช้าแล้วค่ะ เราก็ควรจะต้องให้ อาหารกายด้วย ก็คือการออกกำลังกายค่ะ เราควรจะมีเวลาในการที่จะออกกำลังกายในช่วงเช้า 5-10 นาทีเช่นกันนะคะ ตามด้วยอาหารเช้าดีๆค่ะ อาจจะเป็นอาหารมื้อหนักหรือมื้อเบาก็แล้วแต่สะดวกของคุณเลยนะคะ ข้อที่2ค่ะ ทุกคน เราจะเริ่มต้น ยามเช้าค่ะ ด้วย งานสำคัญของชีวิตเลยนะคะ จะขอใช้คำนี้ จริงๆที่ใช้คำว่างานสำคัญของชีวิตอะค่ะ เพราะว่าหลังจากที่เราอะค่ะ เราทุกคนควรจะต้อง จัดลำดับ งานของเราที่มีในแต่ละวันค่ะ เพราะว่าหลายๆคนค่ะ วันวันหนึ่งอาจจะมีงานที่ยุ่งมากหลายอย่างเหลือเกิน แต่จริงๆแล้วอะค่ะ เราสามารถจัดลำดับความสำคัญของงานของเราได้ค่ะ ทุกคนควรจะต้องจัดลำดับความสำคัญของงาน แล้ว 1-3 งานนั้นนะคะ ขอให้มี 1 งานนะคะ ที่มันเป็นงานที่มันเป็นเป้าหมายชีวิตของคุณ มันเป็นงานที่มันจะทำให้คุณไปถึงเป้าหมายในระยะ 1 ปีถึง 3 ปีข้างหน้า ขอให้เราหยิบงานชิ้นนั้นนะคะ ขึ้นมาทำก่อนเป็นอันดับแรกค่ะ ข้อที่ 3 ค่ะทุกคน มันเป็นเรื่องของ การจัดระเบียบชีวิตของเรานะคะ เราหลายคนนะคะบางทีเดินเข้ามาในบ้านแล้วก็ เราก็จะแบบเหมือนกับทิ้งข้าวของวางไอ้นู่นไว้ตรงนั้น วางไอ้นี่ไว้ตรงนี้ บางคนก็จะวางกระเป๋าสตางค์เอาไว้สเปะสปะ วางไว้ที่โต๊ะกินข้าวบ้าง วางไว้ในลิ้นชักบ้าง ถ้าเรามีพฤติกรรมแบบนี้ค่ะ สมองเราจะต้องทำงานอย่างหนักประมวลผลค่ะ เพราะว่าเมื่อเวลาคุณตื่นขึ้นในยามเช้าแล้วจะออกไปทำงานค่ะ เราต้องมาควานหาค่ะว่า เอ๊ะ กระเป๋าตังค์ที่เรา เอาวางไว้เมื่อวานเนี่ย เราวางไว้ตรงไหน เพราะว่าเราจำไม่ได้ค่ะ ดังนั้นนะคะทุกคน ควรจะต้องมีที่ทางมีพื้นที่เฉพาะ สำหรับข้าวของของตัวเรานะคะ โดยเฉพาะของสำคัญกระเป๋าสตางค์แล้วก็กุญแจบ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ขอให้เราทุกคนค่ะหาพื้นที่เฉพาะ สำหรับข้าวของของเราค่ะ มันจะช่วยลดเวลาแล้วก็ ลดการทำงานของสมองเราไปได้เยอะมากเลยค่ะ ข้อที่ 4 ค่ะทุกคน เราทุกคนก็ควรจะต้องมีค่ะ กิจวัตรประจำวันที่มันเป็นรูทีนที่เราทำแบบสม่ำเสมอต่อเนื่องนะคะ อย่างที่บอกไปในข้อแรกว่าถ้าเราจะตั้งใจตื่นเช้า ในเวลาตีห้าแล้วอะค่ะ ก็ขอให้เราตื่นแบบนี้เป็นกิจวัตรประจำวัน ไม่ว่าวันนั้นจะเป็นวันหยุดวันเสาร์อาทิตย์ก็แล้วแต่ค่ะ ขอให้เราตื่นขึ้นมาแล้วก็ทำกิจวัตร ที่เราทำอันนั้นออกไป เพราะว่าที่เราทำแบบนี้ค่ะ เพราะว่าส่วนหนึ่งอะค่ะ เมื่อเราทำแบบนี้ทุกวันทุกวันเป็นกิจวัตรแล้วอะค่ะ กล้ามเนื้อของเราค่ะจะจดจำมันได้ แล้วจะทำให้ชีวิตของเราอะค่ะ มันมีโครงสร้างการทำงานที่มันง่ายขึ้นง่ายขึ้นกับการทำงานชิ้นที่มันยากขึ้นด้วย ดังนั้นนะคะ ขอให้ทุกคนมีกิจวัตรประจำวันที่เราทำแล้วก็ขอให้ทำอย่างต่อเนื่องค่ะ ข้อที่ 5 ค่ะทุกคน ขอให้เราอะค่ะ จดบันทึกเวลาการทำงานของเราค่ะ ว่าปกติในการทำงานชิ้นหนึ่งๆของเราอะค่ะ เราใช้เวลาในการทำมันหรือว่าอยู่กับมันมากน้อยแค่ไหนอะนะคะ สมมุติว่า เราอ่านหนังสือ 5 หน้าอย่างเงี้ยเราลองจับเวลาเลยก็ได้ค่ะว่าเอ้ยมันได้ 5 นาทีหรือว่า 7 นาทีอย่างที่ว่าจริงๆหรือเปล่าหรือว่าจริงๆมันปาไปเป็นแบบ 15 นาที เราจะได้รู้ค่ะว่าจริงๆถ้ามัน 5 หน้าเนี่ยจริงๆเราอาจจะลดเวลาได้ตามที่เรากำหนด 5 นาทีหรือว่าถ้าเราสามารถสปีดให้เร็วขึ้นได้ เราก็อาจจะได้แค่ 3 นาทีก็ได้หรือ 2 นาทีภายใน 5 หน้า แบบนี้ค่ะ แล้วก็มันเป็นการวัดผลนะคะแล้วมันก็สามารถวัดผลในกิจกรรมต่างๆของเราได้นะคะเราเริ่มวัดผลจากกิจกรรมง่ายๆจากการอ่านเร็วมากขึ้นนะคะแล้วก็ทำกิจวัตรยามเช้าต่างๆเช่นการเข้าห้องน้ำอาบน้ำให้มันเร็วขึ้นทานข้าวให้เร็วขึ้น แบบนี้ค่ะแล้วเราก็ลองจดบันทึกดูค่ะว่าในแต่ละกิจกรรมแต่ละชิ้นงานเราใช้เวลากับมันมากน้อยแค่ไหนนะคะ อันนี้ก็จะทำให้การจัดเวลาของเราค่ะการใช้เวลาของเราในแต่ละวัน มันดีมากขึ้นค่ะ ข้อที่ 6 ข้อที่ 6 นี้ค่ะแนะนำค่ะทุกคนให้ทุกคนลองกำหนดธีมค่ะหรือว่ากำหนดหัวข้อในการทำงานในแต่ละวันของเราถ้าสมมติว่าคุณทำงานอยู่ในโลกของออนไลน์แล้วเนี่ยคุณอาจจะกำหนดธีมไปเลยก็ได้ว่าจันทร์พุธศุกร์เนี่ยจะเป็นวันที่เราทำวิดีโอคอนเทนต์นะคะไม่ว่าจะเป็นวิดีโอคอนเทนต์ที่ลงใน YouTube ลงใน TikTok หรือว่าในช่องทางต่างๆแล้วก็วันที่เหลืออังคารพฤหัสเสาร์อาจจะเป็นวันที่คุณนะคะตั้งใจเหมือนกับหาความรู้หรือว่าเขียนคอนเทนต์เตรียมเอาไว้สำหรับการที่จะทำวิดีโอในวันถัดๆไปค่ะลองกำหนดธีมแบบนี้ดูค่ะมันก็เป็นการแบ่งเบาภาระสมองเพราะเราจะรู้ค่ะว่าวันนั้นนะคะเราจะโฟกัสในเรื่องอะไรนะคะ ข้อที่ 7 ค่ะทุกคน ข้อที่ 7 เนี้ยค่ะเป็นเรื่องของการ วางแผนก่อนที่เราจะเข้านอนในทุกวันค่ะ ก่อนที่เราจะเข้านอนค่ะเราทุกคนควรจะต้องเขียนแผนหรือว่าลิสต์รายการ สำหรับ รายการที่เราจะทำในวันรุ่งขึ้นค่ะออกมาให้หมดค่ะว่ามีรายการสำคัญอะไรบ้างที่เราจะทำในวันรุ่งขึ้นนะคะ พร้อมทั้ง กิจกรรมที่เราควรจะต้อง เตรียมเอาไว้นะคะ สำหรับวันรุ่งขึ้นสมมติว่าพรุ่งนี้เราจะต้องออกไปทำธุระค่ะจะต้องเดินทางก็ขอให้เราอะค่ะเตรียมกระเป๋าจัดกระเป๋าให้เสร็จเรียบร้อยนะคะรวมทั้งจัดเสื้อผ้าชุดที่เราต้องการจะ สวมใส่ในวันรุ่งขึ้นก็เตรียมไว้เลยค่ะว่าวันพรุ่งนี้เราจะใส่ชุดอะไร แบบนี้ค่ะมันก็จะทำให้วันรุ่งขึ้นค่ะเราใช้เวลา ในช่วงเช้าวันนั้นได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นนะคะ ข้อที่ 8 ค่ะทุกคน สิ่งสิ่งหนึ่งที่มันสำคัญกับชีวิตเรานะ มันแทบจะเป็น ปัจจัยที่ 5 ของเราไปแล้วก็คือโทรศัพท์มือถือของเรานั่นเองอะค่ะ แต่ว่า เมื่อเราตั้งใจจดจ่อว่าวันนี้เรามีงานสำคัญอะไรที่จะต้องทำให้มันบรรลุผลค่ะ สิ่งหนึ่งที่เราจะต้องเรียนรู้จริงๆเลยแล้วก็ประสบกับตัวเองมาเลยค่ะว่าโทรศัพท์เนี่ยค่ะมันคือตัวรบกวนหลักของการทำงานของเราเลยค่ะ ดังนั้นนะคะ ถ้าทุกคนตั้งใจจะทำชิ้นงานไหนอะค่ะ ขอให้ ปิดเสียงโทรศัพท์ไปก่อนค่ะ ในชั่วโมงของการทำงาน 1 ชั่วโมงหรือ 2 ชั่วโมงหรือ 3 ชั่วโมงนั้นค่ะ ขอให้ปิดเสียงโทรศัพท์ไว้แล้วอาจจะเปิดไว้เป็นแบบสั่น หรือว่าคุณอาจจะต้องเอาโทรศัพท์ค่ะไปไว้ที่อื่นก่อน แล้วก็จดจ่ออยู่กับการทำงาน ของงานที่เราตั้งใจในวันนั้นไว้นะคะ ข้อที่ 8 ค่ะทุกคน ลองสำรวจดูค่ะว่ากิจกรรมอะไรบ้างอะค่ะที่เราใช้เวลาที่จะต้องแบบว่าใช้เวลากับมันนานๆ เช่นถ้าสมมติว่าเราจะต้องออกไปทำธุระ จะต้องอยู่ในรถยาวเป็นชั่วโมงหรือว่าชั่วโมงครึ่งอะค่ะ หรือบางคนนะคะชอบออกกำลังกายนะคะ ไปวิ่งทุกเช้า ครั้งหนึ่ง 40 นาที 60 นาทีแบบนี้ค่ะ กิจกรรมแบบนี้ค่ะที่คุณต้องใช้เวลายาวๆค่ะ เราก็อาจจะลองพิจารณาค่ะว่าในระหว่างที่เรากำลังวิ่งออกกำลังกายหรือว่ากำลังอยู่ในรถเนี่ย เราสามารถทำอะไรที่มันเป็นประโยชน์เพิ่มขึ้นได้ไหม อย่างเช่นอาจจะฟังพอดแคสต์ที่มันช่วยเรื่องของการพัฒนาทักษะต่างๆของเรา หรือว่าให้แนวคิดดีๆของเราในการทำงานของเราในระยะยาว แบบนี้ค่ะ มันก็จะเป็นการช่วยเพิ่มประสิทธิภาพของเราสามารถทำสองเรื่องได้ในเวลาเดียวกัน อันนี้ก็ต้องเลือกกิจกรรมด้วยนะคะทุกคน ค่ะ ส่วนข้อแถมอันนี้ค่ะ ก็คือ จริงๆแล้วอะค่ะ เราทุกคนนะคะ ระหว่างเวลาของการทำงานจริงๆเขามีหลักเขาเรียกว่า Pomodoro ค่ะ จริงๆทำเวลาทำงานไปสักประมาณ 30-45 นาทีค่ะ เราก็ควรจะพักสัก 5-10 นาที แล้วใน 5-10 นาทีนั้นนะคะ อยากให้ทุกคนนะคะ ลองใช้กฎ 2 นาทีค่ะ เราอาจจะโทรไปหาใครสักคนหนึ่งที่ เป็นเพื่อนเราก็ได้ค่ะ ที่เราไม่ได้ติดต่อกับเขานานแล้ว แต่ว่าเพื่อนคนนี้ สมัยเรียนหรือว่า สมัยที่ทำงานด้วยกันเนี่ย เขาเป็นเพื่อนที่ดีมากเลย ก็โทรไป say hello ขอบคุณเขานะคะ จริงๆแล้วความสัมพันธ์เป็นส่วนหนึ่งของการที่เราสามารถจะมีชีวิตที่ดีได้ค่ะ ไม่ว่าคนคนนั้นจะเป็นเพื่อนเรา เป็นพ่อ เป็นแม่เราที่อยู่ต่างจังหวัด เราก็สามารถยกหูโทรศัพท์ แล้วก็โทรไปคุยกับท่าน หรือว่าบอกรักท่านได้ เราสามารถใช้เวลาของเราในทุกกรณีให้มันเกิดประโยชน์กับความสัมพันธ์กับผู้คน รอบข้างของเราได้ค่ะ ถ้าใครชอบ วิดีโอนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ แล้วก็ เขียนมาบอกในคอมเมนต์ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ